ลูกพลับจ้า
แม่เลียงคะ อย่าเพิ่งพูดอะไรตอนนี้ได้ไหมคะ หนูยังไม่พร้อม
พันออน
นางพระ
โอ๊ยคุณพันออน
คุณแม่
คุณพันออน
ฉันตบแกเนี่ยนะมันยังน้อยไปยังไม่สาสมกับความเลวที่แกทำไว้กับพ่อของแกกับฉันในวันนี้ให้ขายขี้หน้าชาวบ้านเขาอย่างเงี้ย
คุณแม่คะหนูไม่รู้จริงๆนะคะว่านิวัฒน์เขาจะทำแบบนี้
แกไม่รู้เหรอ เพราะฉะนั้นแกควรจะรู้ไว้ว่าไอ้ความใฝ่ต่ำของแกมันส่งผลยังไงกับฉันบ้าง ชาวบ้านชาวช่องอ่ะเขาคงนินทากันไปทั่วแล้วว่าอีลูกบ้านเนี้ยมันเป็นยังไงมันมีความประพฤติบัติสีขนาดไหนถ้าฉันเปรียบกับแกนะเหมือนโสเภณีฉันก็สงสารพวกโสเภณีเพราะอีพวกเนี้ยมันนอนแล้วมันก็ได้เงินแต่แกนอนกับผู้ชายไปทั่วให้มันเอาไปทั่วเงินก็ไม่ได้แถมยังให้มันประจานฉันถึงบ้านแบบนี้ ถ้าถามว่าแกอายไหม แกคงตอบว่าแกไม่อายสินะแต่ฉันอาย ฉันอายเพราะฉันหน้าไม่ด้านเท่าแก
แต่มันก็ไม่ใช่ความผิดหนูอยู่ดีค่ะ
อย่างนี้ไม่ผิดเหรอแกน่ะผิดเต็มประตูมันเป็นความผิดของแกผิดที่แกไปนอนกับมันเหมือนพวกโสเภณีแล้วยังให้มันมาประจานถึงบ้านแบบนี้ฮะยังเรียกว่าไม่ผิดอีกเหรอฉันเกลียดแกเหลือเกินคุณพันออนค่ะนิสัยแกเหลือเกิน
คุณแม่ คุณ พันออนคะคุณพันออนคะอย่าค่ะคุณพันออนพันออนอย่าเพิ่งนะคะอย่าทำลูกค่ะคุณพันออนคะอย่านะคะ
แม่ ไปนะนางเลียง ไปนะนางเลียง แม่พอนะ
ขอโทษค่ะ
นี่แกกล้าผลักฉันเหรออีเลียง
คุณพันออนเรียนขอโทษค่ะเรียนก็แค่อยากจะให้คุณพันออนพูดดีๆกับลูกอย่าเพิ่งใช้อารมณ์เลยนะคะ
แกไม่ต้องมาออกรับแทนลูกแกแกดูลูกแกแกดูสิแกภูมิใจในตัวลูกแกมากใช่ไหมฮะแกเห็นหรือยังว่าเป็นยังไงเลือดชั่วในตัวของแกเนี่ยเต็มตัวมันไปหมดแล้วมันถึงได้ชั่วเหมือนแกถึงไปล่านผู้ชายไง ถ้าถามฉันนะว่าฉันรู้สึกยังไง ต่อไปนี้นะแกจำไว้นะ แกไม่ต้องบอกว่าแกเป็นลูกฉัน ถ้าใครมาถามฉันว่าแกเป็นลูกฉันฉันจะบอกว่าไม่ใช่ แต่แกเป็นลูกของนางเลียงคนใช้ซึ่งมันมานอนกับผัวฉัน คนอื่นเนี่ยเขาคงรู้ละว่าแกเนี่ยเลวเหมือนใคร แกก็เลวเหมือนแม่แกนั่นแหละ แกกับแม่แกมันมีสันดานชั่วเหมือนกัน
แม่
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่นะ แกไม่ใช่ลูกฉัน
คุณแม่เดี๋ยวก่อนคุณแม่
พอดีผมกำลังจะกลับครับเลยเดินมาลา สวัสดีนะครับ
ค่ะ
ด็อกเตอร์คะ ด็อกเตอร์ ฉันอธิบายได้นะคะด็อกเตอร์
โถ่ย
หากผู้หญิงที่อ่อนแอเจ้าน้ำตาไม่เหมาะกับฉัน ต่อให้ฉันจะเป็นจะตายมันก็คงไม่น่าสงสารเท่าไร เจ็บแค่ไหนได้แต่คอยห้ามน้ำตาไม่ให้มันไหล อยากจะร้องสักเท่าไรปวดร้าวสักเท่าไรต้องกลืนน้ำตาลงไป